อ่ะมาตอนนี้เราอยู่กันใน PB เซิร์ฟต่างประเทศนะฮะซึ่งจะเป็น PB interface เก่านะฮะซึ่งเซิร์ฟไทยเคยใช้ interface นี้นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นปืนที่จัดว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะโกงนะครับซึ่ง damage มันอยู่ที่30เลยนะฮะโอ้โหแรงกว่า AUG อะคิดดูดิ โอ้โหสุดยอดแถมซื้อด้วย point ด้วยนะฮะในประเทศเขานะฮะนั่นคือเจ้าปืน Groza นะซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ นี่ ลักษณะปืนก็ด้านท้ายจะออกยาวๆนะฮะและด้ามจับปืนจะเหมือนจะเป็นเสมือนปืนพกนะฮะให้สังเกตดูนะฮะด้ามจับข้างหน้าจะเป็นเหมือนอัคนะฮะลำกล้องจะคล้ายๆกับ P90 นะฮะซึ่งมีการผสมผสานในตัวปืนนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราทำการซื้อมาแล้วนะฮะ ซื้อด้วย point นะฮะคิดดูเด็อย่างถูกอ่ะโอ้โหถ้ามาเซิร์ฟไทยนี่คง ไม่ใช่ point ซื้อหรอกมั้ง <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะฮะว่าเจ้าปืนนี้มันมีดียังไงและโกงยังไงนะฮะ เดี๋ยวเปิดใช้ตัวละครแม่งให้หมดนะฮะมันแจกนี่ว่าเยดโดของฟรีฮะ ของฟรีใครจะพลาดล่ะ <laughs> มาเราอยู่กันในเกมแล้วให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร เดี๋ยวจัดให้เด็กมันดูสักหน่อย เรามันลูก GM นะเว้ย <laughs> มาไอ้ไม่ธรรมดานี่หว่าลุมเหรอมาต่อให้เลย มันจิ๊บจิ๊บอ่ะขี้เล็บอ่ะ นี่อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนู่นไง ยิงไปดิยิงขู่แม่งก่อน ตายปะอ้าวตายไปหนึ่งดอกไอ้หนึ่งคนนี่ไงเจอคนมึงมองไม่เห็นกูได้ไงวะ <laughs> เสร็จกูสิอย่างงี้ตายปะ เฮ้ย
İki kişi.
สวย double kill เลยสองตัวชิวๆเห็นปะผมไม่ต้องออกลงออกแรงอะไรเลยโอ้ไอไก่เอ้ย <laughs> เซิร์ฟค่อนข้างจะ lag อยู่นะนี่ไงนี่ไงเอาไปแดก เอาไปแดกเห็นกูปะน่ะเฮ้ยโอ้โหระเบิดแม่งปาระเบิดย้อยมาไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันเห็นโอ้ยนี่ไง กระสุนหมดใจเย็นเอ้าไอชิบเอ้าไม่เห็นเฉยเลยได้ไงวะ โอ้โหเน็ตนี่เหลืองอ่อยนะฮะเรามาเล่นเซิร์ฟเขานะ <laughs> มาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ต่อให้นี่ไงมาโผล่นงโผล่หน้าอะไร เอาวะอีกตัวหนึ่งมันไปไหน ออกมาซะดีๆกว่าที่ลูกเจมจะโมโหแล้วกูควักเอาไปจีมายิงแม่งเลย <laughs> เอ้ยมันเห็นแล้วปะ นี่ไงมึงเอาไปแดกเอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ไงบวกไปเลยบวกให้มันรู้แล้วรู้รอบเลยนี่ไงเนี่ยอุ้ยกระสุนหมดอีกหามเอ้ยมา
İki kişi.
ดูเหมือนมันจะไม่เห็นเราโบ๊ะ
Tam kafadan.
<laughs> หัวแตกไปดิ โอ้โหไม่ต้องออกลงออกแรงฮะใช้นิ้วก้อยคลิกเมาส์ก็ยิงได้แล้ว นี่โดน เดี๋ยวนี่ไง
Kafa avcısı.
headshot headshot ต่อเนื่องต่อเนื่องโหนต่อเนื่องไปเลยหน่วยจู่โจมเห็นไหมปืนนี้ประโยชน์มันเยอะจริงๆฮะแถมซื้อด้วย
Seri katil.
point นี่มันโคตรแรงแถมโกงอีกนะฮะลำกล้องตอนซูมไปนี้จะเห็นว่าเป็นเหมือนปืนลักษณะปืน P90 เลยอะ มีโหมดเปิดปิดเลเซอร์ด้วยนะฮะ เมื่อกี้จะยิงเขาแต่แม่งหันหลังมายิงทีเดียวแม่งหงายเลยฮะ เมื่อกี้คิวไปเยอะอยู่เหมือนกันนี่ว่าสุดยอด เดี๋ยวคนมันก็เข้ามาฮะใจเย็นตอนนี้เราต้องใจเย็น อยู่ไหนวะ นี่ไงเห็นแล้วกูเห็นมาแล้วอุ้ย จริงยิงกูเหรอ อย่าคิดนะปืนกูแรงนะอย่าลองของนี่ไง
Tam kafadan.
headshot ไปอีกปืนค่อนข้างจะนิ่งนะฮะถ้าเรากดแบบคลิกย้ำๆอ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเข้าเซิร์ฟไทยไว้ปืนนี้ ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยทีเดียวเอาระเบิดชิ่งหินไป เอาเอ้ยมันหลบได้ไงวะนะเฮ้ยเมื่อกี้มันดูเหมือนมันดีดตัวกลับมาโคตรไวอ่ะ เดี๋ยว ซูมฮะเหมือนพีก็ศูนย์เด้แหละถ้าตอนซูมไปอ่ะ เฮ้ยปืนนี้มันใช้ได้ฮะแถมแรงอีก เฮ้ยมันเห็นกูปะเนี่ยแอบก่อนเห็นปะน่ะโอ้โห เฮ้ยตาดีจังนะมึงที่อย่างนี้ เดี๋ยว โหแม่ง warp ฮะตัวแม่ง warp เดี๋ยวมันต้องโดนกูอยู่แล้วนี่ไงเจอแล้วกูเจอแล้วกูไม่ยอมปล่อยมึงหนีไปหรอก จะหนีไปไหนอ่ะเอากระสุนกูไปแดกก่อนเอ้าไม่ตาย นี่ไง โอ้จะหนีไปไหนดูเหมือนคนเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ใช่ปะ เข้ามากันยัง คนเริ่มมาแล้วเว้ยนี่ไง headshot โอ้โห headshot เลยฮะ อีกตัวหนึ่งสวยอีกตัวหนึ่ง3ตัวได้เปล่าโอ้โหไม่ได้ ไอ้กะปิเอ้ย <laughs> แอบตรงนี้แหละค่อนข้างจะเนียนเนียนที่ไหนแล้วไอ้บ้า เดี๋ยวนี่สายลอยสายลอยไม่คุยเสียเวลาเดี๋ยวเฮ้ยมันไม่เห็นเราอ่ะไอ้นี่ไงไอ้นี่มึง จะเล็งหัวมันก่อนไปไหนแล้วพี่โอ้โหไอ้โอ้ยไอ้นั่นเอาไปแดกซะแล้ว เกือบแล้ว คนเริ่มเข้ามาแล้วฮะตอนนี้เนี่ยเจอแล้วระยะไกลซูมแอบตรงนี้แหละ อุ้ยใครยิงกูโอ้โหข้างๆปืนแม่งแรงชิบหายเลย ตอนนี้เราน่าจะที่หนึ่งอยู่นะไม่ต้องระแวงไปหรอก นี่กูยังไม่ได้เอาจริง โอ้โหใช้นิ้วก้อยกดเมาส์เลยเนี่ย ชิวๆฮะ ไม่ต้องออกแรงมากกับพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวควักกับบีจีมายิงแม่งรู้กูเป็นใครกลัวลูกเจมเลย <laughs> เหมือนพูดคนเดียวนะฮะพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวมึงเอาระเบิดไปแดกกันดิ จะอยู่ทำไมข้างบนอ่ะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะโอ้ยนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเฮ้ย มึงยิงมาจากไหนวะ หงายเลยสิ โอ้โหคิวไป14ตัวจิ๊บจิ๊บฮะ เห็นปะ ปืนแม่งค่อนข้างจะดีเลยนะฮะจะปืนตัวนี้โกซ่านะฮะแรงดีดก็แรงดีดถือว่าเยอะอยู่นะแต่เราต้องคุมปืนเป็นนะฮะเนี่ย
Tam kafadan.
มันจะได้เปรียบมากเลยอะ เดี๋ยวโอ้มึงปามากูก็ปากลับ ตุ้มสิ เฮ้ยโดนโดนโดนนี่ไง headshot ไอ้แสด ในหลังหลอยนี่ได้อีกแล้วเฮ้ยอีกตัวนึงนี่ไงสายหลอยได้อีกตัวหนึ่งแล้วสวยงาม
3 kişi. Seri katil.
โอ้สุดยอดจริงครับโคตรมันเลยเจ้าปืนตัวนี้บอกเลยฮะ เนี่ย
Seri katil.
หลอยได้ดีด้วยโอ้โหคิวได้หลายตัวเลยเฮ้ยตานี้เฮ้ยโอ้ยสองตัว
Tam kafadan. Seri katil.
โอ้ สุดยอด มา ใหม่มาใหม่ อยู่ไหนมึงอยู่ไส เอาซุ่มตรงนี้แล้วกันนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ซุ่มโป๊ะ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 โอ้โหแตกจนได้นึกว่าจะไม่แตก
Tam kafadan.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งนี่ไอตัวนี้แหละโบ๊ะโบ๊ะนี่ไงสองหัวติดต่อกันโอ้โหสุดยอด
Kafa avcısı.
เดี๋ยววะนู่นไงนู่นไงยิง
3 kişi.
อีกเคได้ทั้ง3ตัวเฮ้ยตานี้4โอ้โหเห็นปะ
Seri katil.
ดูดิคิวไป20กว่าตัวแล้วโอ้โหแม่งโคตรแรงครับปืนเนี้ย เนี่ยได้อีกแล้วจัดว่าเป็นปืนค่อนข้างที่จะโกงนะฮะ
Tam kafadan.
แต่เซิร์ฟไทยถ้าเข้าปุ๊บขอเดานะไม่จำกัดฉายาก็ซื้อด้วย cash นะฮะ แต่นี้นี่มีตังค์ซื้อได้ปุ๊บนะฮะแต่มันจะเป็นจำนวน100วันเอ้ย100ชิ้นนะไม่ใช่100วันเลยถ้าเราเล่นครบ100ครั้งมันก็จะหมดไปนะฮะเอาเข้าใจความหมายง่ายๆเลย เดี๋ยวมึงหยามกูเหรอยิงรอไว้เลย ไปไหนหมดวะนี่ไงเจอแล้ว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 โอ้โหได้
Tam kafadan.
ช็อต เข้าหัวดีชิบหาย หน่วยมันอยู่ไหนวะระเบิดไปแดงอะ โผล่มาโอ้โหเยอะเกิน หนีไม่ทันฮะไม่มีโอกาสได้หนีด้วยถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยแม่งดงตีนได้ชัด มา เดี๋ยวใช้นิ้วตีนกดเมาส์นะมาดูดิจะเป็นยังไง เพิ่มขั้นโหดไปอีกขั้นนี่เอ้ยเป็นไงนิ้วตีนกดเมาส์เนี่ย เดี๋ยวนี่ไงโอ้โห
2 kişi.
โคตรแม่นฮะเป็นไงนิ้วตีนทรงพลังฮะอ๋อ นี่ยังไม่ได้เอาจริงนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเสก RPG มายิงแม่งเลย <laughs> เดี๋ยว เอาระเบิดไป ตุ้มแม่งไม่ตายได้ไงวะใครเอ้ยใจเย็นโอ้โห โดนหลอยหลังเว้ย แม่ มึงเข้าข้างหลังกูใช่ไหม กูจัดให้ ไหนอยู่ไหนนู่นไงยิงอุ้ยตายไปแล้วว่ะตายห่าเลย เฮ้ยเลือด120ด้วยว่ะไอตัวนี้เพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยกูว่าแล้วทำไมกูอึดกว่าคนอื่น นี่ไงโผล่มากูเห็นมึงอยู่ตรงนู้นตั้งนานกูรอมึงมาตั้งนานแล้ว
Katil durdurucu.
เวลาค้าได้เสียงแม่งเป็นแล้วอุ้ยโอเอโอ้โหระยะใกล้นี่อันตรายจริงนะฮะโอเอเนี่ยปืนเรานี่สู้ปืนคู่ไม่ไหวเลย เดี๋ยว เอาระเบิดไปแดกชอบอยู่ใช่ไหมตรงนั้นน่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงโอ้ยได้ตัวนึงเกือบไม่ได้แล้วกู อีกตัวนึงอยู่ไหนวะแม่งไปไหนวะ มันเห็นมันหนีไปนะเมื่อกี้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เจอแล้ว
2 kişi.
ลอยแบบสบายๆฮะปืนนี้แนะนำการเล่นนี้ให้เปิดเลเซอร์ไว้นะฮะ มันยิงค่อนข้างจะตรงไปในแนวเลเซอร์เลยตรงเอาแบบประมาณเนี้ย นำไปหลายตัวแล้วเว้ยโอ้ยพวกกากเอ้ย โอ้โห กูคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เอ้า แม่งพูดไม่ทันขาดคำแม่งเก็บกูซะแล้ว <laughs> นี่ฮะโอ้โหดูคิวผมดูคิวผมไม่ธรรมดา ฝรั่งยังอึ้งฮะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยังโดนหัวอีกแต่แม่งค่อนข้างจะแหลกนะเซิร์ฟอะนี่ไง
Tam kafadan.
สองตัวอุ้ย ไม่ทัน ถ้าเมื่อกี้นะกูไม่ได้ใส่แม็กอยู่มึงกูเก็บเรียบอะโอ้โหไม่ตายขนาดนี้หรอก ผมมาเก็บ8มาแล้วทั้งทีมอะ <laughs> เดี๋ยวแล้วนี่ไงอุ้ยตายลอยลอยมึงลอยไป นี่ไง headshot headshot อีกตัวหนึ่ง
Tam kafadan.
โอ้โหไม่ได้ อะไรวะ เดี๋ยวลูกก่อน อยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วลุกยิงโอ้โห AUA อีกแล้วไอ แชดโด โหกูแตกพวกมึงบ่อยเหลือเกิน อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงยิงกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่ไงอุ้ยแม่งหัวดุ้งไปก่อนไม่งั้นมึงเสร็จกู เดี๋ยวกดถ่ายรูปไว้ซะหน่อยอุ้ยกดถ่ายรูปอยู่มึงรีบยิงกูไปไหนวะมา ก็จะถือว่ายิงได้วะโอ้โหตายฟรีเลย สกอร์ตอนนี้ 76-54 ฮะดูฮะนี่ผมยิงคนเดียวไปนะฮะ70กว่าตัว อีก6ตัวนี่ทีมผมยิงไปไงสุดยอดไหม <laughs> โอ้ยอุ้ย
Tam kafadan. Kafa avcısı.
อีเค2 หัวเป็นไงนี่แค่โชว์สเต็ปเทพๆนะ ยังไม่เอาจริงนะเนี่ย โอ้ยังใช้นิ้วตีนกดเมาส์อยู่เลยตอนนี้ เป็นไงโอ้โห นักแข่งระดับอีสปอร์ตนะเนี่ย <laughs> โอ้มันจริงๆฮะ โอ้โหนี่ฮะชนะ เห็นปะ
Kırmızı takım kazandı.
เก็บคนเดียว80ตัวเป็นไง <laughs> หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ลาก่อน